สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Art and Play กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เอได้นำเรื่องราวของ Skibidi Toilet ในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด มาให้ทุกๆคนได้ชมกันค่ะ จะสนุกและมันขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย Skibidi Toilet ในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือเป็นตอนแรกที่ยังไม่ได้แบ่งออกเป็นตอนๆ นับตั้งแต่ตอนที่ หกสิบหก นอกจากนี้ยังเป็นภาคแรกที่มีช่างกล้อง พี โอ วี สอง ตัวที่ไม่ได้พิเศษในซีรีส์นี้อีกด้วย ตอนนี้เริ่มต้นด้วย พี โอ วี Camera Man สังเกตมุมมองของ Plunger Man ผ่านแท็บเล็ต อย่างไรก็ตามการแทรกแซงของสายลับทำให้แท็บเล็ตขาดการเชื่อมต่อกับมุมมองของ Plunger Man จากนั้นกล้อง พี โอ วี ก็วางแท็บเล็ตไว้ข้างๆ และกล้องก็สลับไปที่ทีวีไหล่ซ้ายของ Titan ที วี Man ซึ่งก่อนหน้านี้พบรอยแตกในตอนที่ เจ็ดสิบ จากนั้นกล้องก็แพนไปที่ Octopus Launcher Skibidi Toilet ซึ่งมีเครื่องยิงจรวด แปด เครื่อง แบ่งข้างละสี่เครื่อง ซึ่งจะยิงจรวดไปที่ไหล่ทีวีของ Titan ที วี Man แม้จะพยายามหลบเลี่ยงจรวด แต่ทีวีที่ไหล่ก็ถูกกระแทกและแตก เมื่อกระแทกกับการระเบิด แล้วกล้องจะเลื่อนไปโฟกัสที่ไททันทั้งสาม ได้แก่ Titan ที วี Man Titan Speaker Man และ Titan Camera Man จากนั้น Titan ที วี Man ก็หยิบทีวีที่แตกของเขาขึ้นมา และวางใหม่บนไหล่ของเขา ทันใดนั้น เครื่องยิงจรวดสองเครื่อง บนยอดเขาก็ยิงจรวดสี่ลูก เข้าหาไททัน ไททันพยายามที่จะยิงจรวดตก ขณะที่พวกมันเข้าใกล้ เมื่อจรวดเข้ามาใกล้ ไททันทีวีแมนเขาจะใช้ดาบเพื่อสร้างสนามอันทรงพลัง ที่จะเบนจรวดลงสู่พื้น แต่น่าเศร้าที่ พี โอ วี Camera Man ถูกจรวดลูกหนึ่งชน แล้วก็เสียชีวิตไป จึงต้องเปลี่ยน พี โอ วี เป็น Camera Man ใหม่อีกคน ช่างกล้อง พี โอ วี คนใหม่ วางแท็บเล็ตไว้ข้างๆ แล้วกล้องก็ขยับเพื่อจับภาพการระเบิดขนาดใหญ่บนเนินเขา สาเหตุการระเบิดน่าจะเกิดจากการระเบิดของจรวดที่ส่งมาจากป้อมป้องกันขีปนาวุธ Quad Missile เฮลิคอปเตอร์ฝูงบินช่างภาพ บินผ่านไป ดึงดูดความสนใจของกล้อง พี โอ วี เราจะเห็นได้ว่า พี โอ วี Camera Man ประจำการอยู่ที่จุดตรวจที่ถูกยึดครองโดย The Alliance ฉากนี้แสดงให้เห็นว่า Speaker Man เต้นรำ และช่างกล้องของ Medic กำลังซ่อม Camera Man ที่ได้รับบาดเจ็บ เฮลิคอปเตอร์ตากล้องที่อยู่ตรงหน้า พี โอ วี Camera Man จู่ๆก็ระเบิดและถูกผลักเข้าไปใกล้เขามากขึ้น โดยไม่ทราบสาเหตุของการระเบิด ตากล้องแพทย์รีบเข้าใกล้เฮลิคอปเตอร์ แล้วพื้นก็เริ่มขยับขึ้น ขณะที่ตากล้องอีกคนบินไปที่ พี โอ วี ตากล้อง ช่างกล้อง พี โอ วี และช่างกล้องคนอื่นๆ ถอยไป สองสามเก้า และยืนอย่างระมัดระวัง ห้องน้ำ cargo Transporter Skibidi มีสินค้าติดอยู่ สมาชิกของ The Alliance เริ่มยิงใส่ตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อพยายามยื้อตู้คอนเทนเนอร์ลง แต่ก็ไม่เกิดผล จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ตากล้องสองคนก็เริ่มบินขึ้น ทันใดนั้น โฟกัสของเขาก็เลื่อนไปทางซ้าย ช่างกล้องในมุมมอง พี โอ วี ยังหันสายตาของเขาไปในทิศทางเดียวกันกับเฮลิคอปเตอร์อีกด้วย แล้ว G-Man Toilet สี่จุดศูนย์ ก็ปรากฏขึ้น แสดงสีหน้าโกรธจัด เขาเพิ่มพลังเลเซอร์ของเขาก่อนที่จะยิงมัน เลเซอร์ตัวหนึ่งโจมตีช่างกล้อง พี โอ วี ทำให้เขาถูกเหวี่ยงไปข้างหลัง จากนั้นเขาก็สังเกตการต่อสู้ที่กำลังดำเนินอยู่ โดยเห็นเฮลิคอปเตอร์หลายลำตกเป็นเป้าหมาย และโดนเลเซอร์ของ G-Man Toilet สี่จุดศูนย์ จากนั้นกล้องก็เลื่อนไปทางซ้ายเล็กน้อย เผยให้เห็นช่างภาพเมดิกที่ถูกจับที่คอ โดย Mutant Buzzsaw Skibidi ซึ่งกำลังเลื่อยอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับการอัปเกรดด้วยปืนใหญ่เลเซอร์ที่ติดไว้กับเลื่อยไฟฟ้า ซึ่งเป็นห้องน้ำดีเจ Skibidi ที่สามารถเอาชีวิตรอดจากการถูก Detainer Astro ขวางไว้ได้ นอกจากนี้ในรูปแบบที่อัปเกรดใหม่ของ G-Man สี่จุดศูนย์ สามารถสังเกตได้โดยใช้ปืนใหญ่เลเซอร์ชั้นยอดของเขาเป็นครั้งแรก Buzzsaw กลายพันธุ์ก็พยักหน้าให้กับ G-Man สี่จุดศูนย์ ก่อนออกจากพื้นที่ จากนั้น G-Man ก็มุ่งความสนใจไปที่ พี โอ วี Cameraman และยิงเลเซอร์ใส่เขา โดยผลักเขาถอยออกไป แต่ไม่ทำให้เขาเสียชีวิต เมื่อ G-Man จากไป Astro Detainer ก็มาถึง โดยสันนิษฐานว่าเขากำลังค้นหา G-Man สี่จุดศูนย์ แต่ไม่พบเขา แล้ว Astro Toilet ก็บินหายไป แล้วเรื่องราวของ Skibidi Toilet ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ก็จบลงเพียงแค่นี้ ต่อไปเป็นเรื่องราวของตัวการ์ตูนที่เด่นๆ ใน Skibidi Toilet ในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ G-Man Skibidi Toilet สี่จุดศูนย์ หรือ G-Toilet ก็กลับมาเต็มรูปแบบพร้อมการอัปเกรดใหม่ รูปร่างของ G-Toilet สี่จุดศูนย์ มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับรูปลักษณ์ภายนอกของ G-Toilet รุ่นอื่นๆทั้งหมด เขาถูกหุ้มด้วยชุดเกราะสีดำ และมีรูปร่างเป็นลูกบาศก์มากกว่าโถส้วม อย่างไรก็ตามยังคงมองเห็นโถส้วมสีเทา อยู่ด้านหลังศีรษะของเขา ที่ด้านหน้าของเกราะมีปืนใหญ่เลเซอร์สองกระบอก ติดตั้งอยู่บนโถส้วมของเขา นอกจากนี้ยังมีเจ็ตแพ็กติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังโถส้วมของเขาอีกด้วย และมีตัวขับเคลื่อนเพิ่มเติมที่ด้านข้าง เพื่อการเคลื่อนไหว สามร้อยหกสิบ องศา ใบหน้าของ G Toilet ยังคงแตกร้าว แต่ตอนนี้เขาสวมแว่นตากันแดดแบบดั้งเดิม แทนแว่นตาสีเหลือง G Toilet มีแกนสีเหลือง เรืองแสง สดใส ติดอยู่ตรงใต้ศีรษะของเขา การต่อสู้และความสามารถของ G Toilet สี่จุดศูนย์ คือการใช้เทคนิคแบบเดิมๆ แต่มีความแข็งแกร่งกว่าเดิมเท่านั้น ความสามารถในการต่อสู้หลักของ G Toilet คือ ปืนใหญ่เลเซอร์ Heavy Duty ซึ่งเขาใช้ในการยิงเลเซอร์ที่แข็งแกร่งใส่คู่ต่อสู้ของเขา ซึ่งมักจะทำลายพวกมันโดยสิ้นเชิง และความสามารถในการเคลื่อนที่หลักของ G Toilet คือ การบินโดยใช้เครื่องบินเจ็ตแพ็ก โดยรวมแล้ว G Toilet ใช้เทคโนโลยีและการอัปเกรดที่แข็งแกร่งที่สุด ที่มีอยู่ในปัจจุบัน และเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามมาก Octuplet Launcher Skibidi Toilet เป็นโถสุขภัณฑ์ Skibidi ขนาดกึ่งใหญ่ ที่ติดตั้งเครื่องยิงจรวดสองเครื่อง พร้อมกระสุนจรวด แปด ลูก นักสู้คนนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นหน่วยที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการตอบโต้ไททัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันสามารถทำลายไหล่ทีวีตัวใดตัวหนึ่งในไททันทีวีแมนได้ รูปร่างของ Octuplet Launcher Skibidi Toilet เป็นโถสุขภัณฑ์ Skibidi สีเทากึ่งใหญ่ ที่สวมแว่นตาและหมวกกันน็อก เพื่อการป้องกันมีการติดตั้ง Quad Launcher สองตัว ไว้ข้างละหนึ่งตัว การต่อสู้และความสามารถของ Octuplet Launcher Skibidi Toilet มีความสามารถเช่นเดียวกับ Skibidi Toilet ตัวอื่นๆ ที่ติดตั้ง Rocket Launcher ยกเว้นว่าขีปนาวุธของมันจะมีพลังมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆ ที่สามารถทำลายไหล่ทีวีของ Titan ที วี Man ได้ นี่แสดงให้เห็นว่าห้องน้ำนี้ไม่ใช่ห้องน้ำแบบสุ่มที่สามารถเอาชนะไททันได้ง่ายๆ แต่มันค่อนข้างแข็งแกร่งมากกว่า Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet เป็นโถสุขภัณฑ์ Buzzsaw Mutant Skibidi เวอร์ชันอัปเกรด รูปร่างหน้าตาของเขาเหมือนกับรุ่นก่อนๆ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขามีปืนใหญ่เลเซอร์ติดอยู่บนแขนเลื่อยของเขา การต่อสู้และความสามารถ นอกจากเลื่อยฉวัดเฉวียนของเขาแล้ว การอัปเกรดของ Buzzsaw Mutant Skibidi ยังมาพร้อมกับปืนใหญ่เลเซอร์ที่ติดอยู่ที่แขนขวาของเขา ซึ่งสามารถทำลายสมาชิก The Alliance ส่วนใหญ่ได้ในนัดเดียว เขามีทั้งแว่นตากันแดดและหูฟังมากกว่าห้องน้ำอื่นๆ เพื่อปกป้องเขาจากการโจมตีด้วยแสงและเสียงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความสามารถในการต่อสู้ของ Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet ที่อัปเกรดแล้วยังสูงอย่างไม่น่าเชื่อ เนื่องจากตอนนี้เขามีอาวุธมากขึ้น ทั้งระยะไกลและระยะประชิด พร้อมด้วยทักษะพิเศษที่ทำให้เขากลายเป็นตัวละครชั้นยอดที่สมบูรณ์ในการต่อสู้ เช่นเดียวกับมนุษย์กลายพันธุ์ตัวอื่นๆ ในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี้ เขาได้สังหารช่างกล้องได้อย่างสบายใจ และต้านทานการโจมตีจากตากล้องติดอาวุธได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่จะสังหารพวกเขาด้วยเลเซอร์ และสามารถหลบหนีออกจากสนามรบได้โดยไม่มีปัญหามากนัก ดี เจ Skibidi Toilet เป็นรุ่น medium Skibidi Toilet ที่ร้องเพลงเป็นเอกลักษณ์มากกว่าเพลง Skibidi Anthem รูปร่างของ ดี เจ Skibidi Toilet เป็นโถสุขภัณฑ์ Skibidi ขนาดกลาง แต่ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ เขาสวมหมวกบินนี่ สีเทา และมีหูฟังสีม่วงแดง หูฟังที่ Skibidi Toilet สวมใส่ อาจไม่สามารถต่อสู้กับคลื่นเสียงของ Speaker Man ได้ หูฟังเหล่านี้อาจทำงานเหมือนกับหูฟังทั่วไป การต่อสู้ด้วยความสามารถ ดูเหมือนว่า ดี เจ Skibidi Toilet จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการต่อสู้ เขาชอบเล่นดนตรี ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าเขามีบทบาทสนับสนุน อย่างไรก็ตาม เขายังคงสามารถโจมตี Cameraman และสมาชิก The Alliance คนอื่นๆได้ โถส้วมนี้ยังสามารถมองเห็นได้ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและตื่นเต้น จนกลายเป็นโถส้วมที่รวดเร็ว และเขาชอบร้องเพลง Skibidi Dop Dop Yes และ Bloody Mary Remix TikTok Remix ในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี้ เขาสามารถเอาชีวิตรอดได้ หลังจากถูก Detenor Astro Toilet ที่อัปเกรดแล้ว โยนขึ้นไปในอากาศในตอนที่ เจ็ดสิบ และหลบหนีไป พร้อมกับ G-Toilet สี่จุดศูนย์ และห้องน้ำ Skibidi ตัวอื่นๆ จากสนามบินแลบของ Alpha Hill Cargo Transporter Skibidi Toilet หรือรถขนส่งสินค้า Skibidi Toilet เป็นอีกรูปแบบหนึ่งจากห้องน้ำเฮลิคอปเตอร์ Skibidi โดยมีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวคือ เพื่อขนส่งทรัพยากรที่เก็บไว้ในตู้สินค้าไปยังฐานอื่นๆ ณ จุดนี้ยังไม่ทราบว่ามีอะไรจัดเก็บไว้ภายในคอนเทนเนอร์ นอกจากนี้ ห้องน้ำ Cargo Transporter Skibidi ยังแสดงให้เห็นว่ามีความทนทาน ต่อรังสีพลังงานที่ยิง โดยช่างกล้องที่ติดตั้งปืนพลาสมาขนาดเล็กที่ได้รับการปรับปรุง รูปร่างของ Cargo Transporter Skibidi เป็นรถขนส่งสินค้า Skibidi Toilet ที่ขนส่งตู้สินค้าทางอากาศ โดยมีรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับเฮลิคอปเตอร์ไชน็อกในยุคปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจคือ Cargo Transporter Skibidi Toilet ประกอบด้วยห้องสองห้องที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเชื่อมต่อกันโดยใช้ถังเก็บน้ำ ห้องน้ำสองห้องนี้มีหมวกกันน็อกโลหะและแว่นตากันแดดเพื่อปกป้องในขณะที่บรรทุกสินค้าผ่านกรงเล็บแม่เหล็กที่ยึดไว้ใต้ห้องน้ำแต่ละห้อง การต่อสู้และความสามารถของห้องน้ำ Cargo Transporter Skibidi สามารถบินได้และมีความทนทานสูง ดังที่เห็นเมื่อช่างภาพติดอาวุธยิงใส่ อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้ยังไม่ทราบว่าห้องน้ำเหล่านี้สามารถต่อสู้ได้หรือไม่ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เนื่องจากมีคนเห็นพวกเขาอพยพ และไม่ได้พยายามต่อสู้กลับ เมื่อถูกช่างภาพยิง ซึ่งหมายความว่าพวกเขาไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้หรือความสามารถ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Skibidi Toilet ในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด พี่เอหวังว่าทุกๆคนจะได้รับความสนุกและความบันเทิงกันนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย